ผู้ใช้ iPhone ในไทยรับการแจ้งเตือนฉุกเฉินผ่านเครือข่ายมือถือได้แล้ว หรือเรียกว่า Cell Broadcast Cell Broadcast คืออะไรในกรณีที่มีการแจ้งเตือนภัยพิบัติรวมถึงสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ รัฐบาลเนี่ยก็จะสามารถแจ้งเตือนผ่านเครือข่ายมือถือได้สำหรับวิธีการตั้งค่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยระบบเนี่ยได้อัปเดตอัตโนมัติเรียบร้อย แต่ก็สามารถไปเช็คได้ เข้าไปที่การตั้งค่า ทั่วไป เกี่ยวกับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างครับ จะเจอคำว่าเครือข่าย แล้วก็ผู้ให้บริการครับ ณ ตอนนี้ของผมอัปเดตเรียบร้อยแล้วครับ เป็นผู้ให้บริการ AIS 63.0.1 ถ้าขึ้นสถานะแบบนี้ก็แสดงว่าได้อัปเดตเรียบร้อยแล้วครับ จริงๆแล้วการอัปเดตเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ระบบอัปเดตให้อัตโนมัติ แต่ว่าบางคนก็ตอนเข้ามาถึงหน้านี้ก็อาจจะเจอหน้าแจ้งเตือนอีกรอบ ก็สามารถกดตกลงได้เลย เมื่ออัปเดตเสร็จแล้วครับ จะมีเมนูใหม่เพิ่มเข้ามาอยู่ที่การตั้งค่า การแจ้งเตือน จากนั้นเลื่อนลงมาล่างสุดครับ จะมีส่วนนี้ชื่อว่า TH Alert จะประกอบไปด้วย 2 ตัว ตัวแรกเป็น Amber Alert และข้อความแจ้งเตือนฉุกเฉิน แนะนำว่าให้ผู้ใช้เนี่ยเปิดทั้งคู่ไว้เลยนะครับ แล้วในกรณีที่ทางรัฐบาลมีการแจ้งเตือน เราไม่ต้องเสียเงินครับ เพราะว่าไม่ใช่เป็นการส่งผ่าน SMS จะเป็นข้อความเด้งขึ้นมา ดังนั้นผู้ใช้เนี่ยควรเปิดไว้ตลอดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ควรทราบกันไว้นะครับ การอัปเดตตัวนี้จะเกิดขึ้นกับผู้ใช้ในประเทศไทยเท่านั้น และใช้ซิมในประเทศไทย โดยการอัปเดตนี้ครับรองรับทั้งเครือข่ายทั้งผู้ให้บริการอย่าง AIS DTAC รวมถึง TRUE ด้วย และผู้ใช้เนี่ยควรอัปเดต iOS ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอสำหรับ Cell Broadcast นะครับ ก็จะเป็นกรณีที่เกิดภัยพิบัติรวมถึงสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น รัฐบาลก็จะแจ้งเตือนผ่านเครือข่ายมือถือมา แล้วเราจะเห็นหน้าต่างเด้งขึ้นมา ก็สามารถติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวต่างๆได้แนะนำให้ผู้ใช้เนี่ยเปิดตั้งค่าไว้ตลอดนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน iMoD ด้วย คลิปนี้ผมเต้น iMoD ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ